10 บาท
ลงใต้มาหาบ้างนะได้ได้ เดี๋ยวไปเที่ยวออกค่าเรือให้หรือเปล่าล่ะเดี๋ยวพาแม่เป้ไปเที่ยว <laughs> กลับบ้าน ออกค่าเรือให้เปล่าถ้าออกค่าเรือให้ก็ไป อืม แม่เธออยากไปทำผมไหม ยังไม่เอาเหรอ เดี๋ยวไป สับข้างๆ แต่ข้างหลังมันแบบเขาตัดดีนะมันเป็นทรงแบบ
ใช่ข้างหลังก็ดี
เออ
แบบ
แล้วเขาสับเป็นชั้นๆให้ดีอะ
ไว้ไว้ ใช่ พี่อาร์มบอกฝากขอบคุณน้องปายด้วยเพิ่งทักมา
เหรอ เฮ้ยน่ารักจัง Open Arm Open ใจดีเนาะช่องบอดแคสต์
เดี๋ยวมีอีกอันหนึ่ง
มีอะไรอ่ะ
ช่องเป็นพอดแคสต์อะไร
แรงบันดาลใจใต้ เกิดบวกไปใต้ร่มผ้าละ <laughs> แรงบันดาลใจ สวัสดีครับ ก็เมื่อวานเพิ่งไปอัดพอดแคสต์มาครับกับรายการ Open Arm ของรายการพี่อาร์มคนน่าจะทันพี่อาร์มนะ ใช่พี่อาร์มแบบแต่ก่อนแบบ fever มากหล่อมากนะ หนูติดตามอยู่ต้องเรื่อยๆแต่เพิ่งรู้ว่าแม่เบสทำงานร่วมกับพี่อาร์มมา
พี่อาร์มเมื่อก่อนตอนนี้ไม่แน่ใจว่าพี่ คนน่าจะคุ้นเสียงเมื่อก่อนพี่อาร์มเป็นดีเจของฟูฟาเรนไฮต์
อ๋อเหรอ
ใช่
แต่เสียงแกแบบเมื่อวานที่ ไปพูดอ่ะก็คือเสียงแกนุ่มมากแบบ
อ่า
สัมผัสถึงพลังงานอบอุ่นได้
แกเป็นดีเจของฟูฟาเรนไฮต์
เยอะมาก เหรอ ได้ชิมอะไร ไม่อยากจะให้ดูเลย กันแดดมาสเตอร์พีซแต่ลายมาสเตอร์พีซหายไปแล้วครับ ฝากไปถึงพี่ดาวด้วยนะครับ ขอแบบนั้นหน่อยขออันใหม่หนะครับ โอ้ขอซื้อ ค้างไหน ไม่เห็นค้างเลย ค้างกดหนึ่ง
แป้งแล้ว
ลง กันแดดไปแล้ว
ก็น่าจะได้อยู่
อาจจะยังนะ เดี๋ยวลงแค่กันแดดก็พอแล้ว ไม่แตะ ลงผิด Moisturizer แต่ครีมซองละ40 บาทมันดีจริงๆนะ มันดีเพราะอะไร มันหาง่าย นี่นะครับ โลชั่นตัวนี้ แม่เบสให้มาเมื่อกี้
มี
ใช้แล้ว
ผมคนละอัน
มีคนละอันจ้า เทศกาล เพราะว่าทุกวันนี้จะขาวให้ได้เลย เอาละ เพราะไปใช้ทุกวัน ผมจะต้องขาวแหละ เนี่ยขาวมันดำมากเลย ไปแล้วนะทุกคนฝากงานค่ำคืนนี้ด้วยมาส่งกำลังใจให้กับเราได้นะจ๊ะพบเจอกันที่โคราชบ้านเองที่ร้าน Panic
แพนเนอร์
Panner sorry Panner Panner พบเจอกับพวกเรา
อะไรวะอ๋อแพนเน็ต
อ๋อ Panic
เออร้านแพนเน็ต NET แพนเน็ต
Panic N E T Panic เย้โอ้ใครส่งปีกอันนั้นมาให้อ่ะ ผ้าพันคอเลยนะ ผ้าพันคอเท่หรือเปล่าครับ มันมีแบบ rare item เหลือแค่ผืนเดียวที่มันอยู่ในคอปลายนะ ทุกคนสามารถ CF เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปักตะกร้าในราคา 99,900 บาทให้ มันเป็นแบบ rare item แล้วนะ มันจะไม่มี มันไม่มีขายไม่มีผลิตออกมาแล้ว ถ้าผลิตออกมาก็เป็นผลิตแบบอย่างอื่นลายอื่นที่ไม่เท่แบบนี้ โห ไม่ต้องโห มันเป็นแบบ rare item เชื่อว่าทุกคนแบบ ถ้าได้ไปมันจะเป็นมูลค่า เหมือนกับแบบตอนนี้ทองอะถ้าเราซื้อตั้งแต่ยุค 4,000 ใช่ป่ะ ตอนนี้60,000 60,000 66,000ละ มันเป็นของที่มันหายาก ยิ่งเก็บสะสมไว้นานเท่าไหร่ มันจะยิ่ง up level up ราคาขึ้นมากเท่านั้นครับ 99,900 บาทครับ มาเลย ถ้าสมมติมีคน CF ผ้าตัวนี้ปุ๊บ มีเงินไปต่อทุนแล้ว <laughs> มีเงินไปต่อยอดแล้ว พี่ตุ๊กตาอังกฤษ พี่ตุ๊กตาอังกฤษ เอาทำไรพี่ตุ๊กตา น้องอย่าลืมใส่เสื้อตัวใหม่ไปงานสกาไหน สกาล่าหนังสือนะจ๊ะ เสื้อตัวใหม่ ได้จ้า ระวังลูกแย่งนะ เออใช่ ลูกมันจะแย่งผ้าหนูนะ มันเห็นหนูใส่ไปวันนี้ ไม่ได้ เดี๋ยวปอจะไม่ใส่ลงรถ ใส่แค่ตรงนี้ก็พอ พี่ตุ๊กตาให้150,000โอ้โห มีใครให้มากกว่า150,000ไหมครับทุกคน มาเลยผ้าพันคอผืนนี้ ร่วมกันประมูล ร่วมกันประมูลใน เขาเรียกว่า ในงานที่มีคอนเซปต์ว่า พี่อดน้องอิ่ม <laughs> โครงการพี่อดน้องอิ่มประมูลเข้ามาได้ครับ มาเลย มีใครให้มากกว่านี้ครับ นี่ไม่อยากจะบอกว่ามันเป็น rare item มาก มันแบบ มัน genius อะมันใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ เนี่ย มองแค่ชายนี่ แค่นี้มันก็ยังจะมี เขาเรียกว่าอะไรแม่
Detail เป็นแบบ
detail มีโลโก้ที่ติด นูนขึ้นมาอีกต่างหาก แล้วก็ลายสีพาสเทลแบบนี้หายากนะครับ หายากมาก แล้วโทนมันเป็นโทนแบบอบ <laughs> นี่ ต้นมะพร้าว <laughs> อ้าว 2,700 ท่านนี่ ถ้ารวมเงินกันมาคนละประมาณ 2,000 นะ ก็น่าจะได้ครบแล้ว 270,000 รวย ไม่ไปงานเลยแบบนี้ <laughs> บ้านเป็นต้นมะพร้าวอย่าเพิ่งแบนผมนะครับ I love TikTok I love TikTok yes I love I love I love TikTok พูดแม่ลองพูดแบบนั้นดิ ชื่ออะไรนะที่มันเขียนขีดคิ้วอ่ะ
เดี๋ยว
เออ I love TikTok I love TikTok
TikTok Best Application
TikTok เป็นแอปพลิเคชัน
นี่นะ TikTok Application YouTube Facebook Best Application
ไม่รู้เรื่อง
อันก็คือมันบอกว่าแอปอื่นไม่ดี
เออ I love TikTok
TikTok อ่ะเออ TikTok อ่ะ best application ดี
TikTok the best yes
เอ อ
yes the best ในดวงใจ yes very good TikTok I love my TikTok TikTok โอ้ยเหนื่อยแล้วอุ้ยโรตีใส่มาเยอะจัง นี่ไง ชุดนี่ไงนีออนไม่ต้องไปหาไกล <laughs>
เออ
เฮ้ยฉันซื้ออะไรไก่เดี๋ยวเนียนหมอนี่ เราบอกชุดรปภ
เพราะของนักดนตรีเคยมีไปรอบนึง
เออ บอกเขาหยิบมาด้วยสิ เออ ใช่มี ตอนนั้นสีเขียว
อืม
ตอนนั้นที่เราซื้อ ตรงไปอีกนิดนิดนะพี่เขียว มันจะมีร้านลาบก้อยอยู่ I love my job.
ทำไมปายใส่หมวกนี้นานจัง ใส่ได้ตลอดครับ หมวกล่องหน น้องหิวแล้วครับ เดี๋ยวจะลงแล้ว bye bye I love my job.